สวัสดีจ้า สวัสดียามมื้อเช้าของเยอรมันเนาะจ้ะ พี่น้องเอ้ย จักเพิ่นสิบินไปไส กาหลายหลาย พามาเข้าสวนอีกแล้ว อีกแล้ว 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 มาเบิ่งผักยามหนาวว่าสิได้หยังไปกินมื้อนี้เนาะ หอมก็งาม คะน้าข้อยก็เป็นดอกแล้วพี่น้อง ต้นน้อยๆหนึ่ง เบิ่งแหน่ แต่ว่าบ่ได้เอาคะน้าเนาะ สิมาเอาต้นบล็อกโคลี ข้าวโพดก็จักเป็นจั่งใด ข้าวโพดกำพร้า ยังบ่ทันได้เก็บอิหยังเลย มื้อนี้อุ่นขึ้นมาแหน่น้อยหนึ่ง จะมาเบิ่งแรดิชนำ แรดิชก็หัวใหญ่แล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่าสิเก็บไปกินกับหยัง ก็เลยสิบ่เก็บ มื้อนี้สิมาเอายอด อืม สตรอเบอรี่ เน่า บ่สุกแล้ว หนาวมาแล้ว เน่าเลย อันนี้ก็ต้นผักชี งามเด้ต้นนี้ เฮ้ย กะละมังน้อย คู่ใจ อันนี้ก็จะเอาไว้ บ่ทันได้ถอนทิ้งเนาะ เพราะว่าบัดเทื่อร้อนมาเขายังมีแขนงให้เรากินอยู่พี่น้องเอ๋ย บรอกโคลีน้อยหอยสัง บรอกโคลีกำพร้า ยอดมันก็สิเอา ผัดแซ่บเด้พี่น้อง บ่ได้ลงคลิป บ่ได้ลงวิดีโอโดนแล้ว จักแม่นคาเฮ็ดอิหยังอยู่ ยากหลาย เทิงโควิดมารอบสอง เสพหลายขึ้นกว่าเก่า แต่ว่าสำหรับเด็กน้อยก็ยังบ่ทันได้หยุดเรียนเนาะ เพราะว่าเขามีประสบการณ์ เขามีพื้นฐาน บทเรียนมาตั้งแต่เทื่อที่แล้ว นี่พี่น้องเป็นแบบนี้แตกแล้ว แตกแล้วก็เน่า บ่ได้กินนะคะเนาะ นี่ เน่า สตรอเบอรี่เป็นพิษหลงยามเป็นจั่งซี้ล่ะ หลงซอกหลงซอยไปแล้ว เหลือหลายขนาดเดะนี่สตรอเบอรี่พี่น้องเอ๋ย บ่แม่นบ่หลาย นี่ยอดส่ำนี้ผัดแซ่บ ผัดใส่ปลาทูน่า กำลังกรอบๆหวานๆ หนอนก็มีบัดนี้เบิ่งแหน่พู้น หนอนพี่น้องหนอน หนอนตัวเขียว หนาวมันบ่หนาวบ่หนอนนี่เหรอ เป็นจั่งใดน้ออยู่ดีมีแรงกันบ่น้อพี่น้องเอ๋ย หนาวมาแล้วเมืองไทยก็เดะ เพราะว่าทางใดก็เริ่มสิหนาวแล้วดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อจ้ะเด้อ ยามเจ็บยามเป็นมาแล้วมันยาก มื้อนี้ก็บ่มีแดด แดดไปไสเบิดบุ นั่งจ่มผู้เดียวอยู่ในสวนนี่ มื้อใดแดดดีก็บ่ได้เข้าสวน บ่ได้เก็บสวน คาแต่พาลูกไปเลาะ นี่บึดเดียวก็ได้ถ้วยหนึ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ่อยากเข้าสวนดู๋ก็ย้านเหยียบเซเลอรี่พี่น้องนี่ เซเลอรี่เป็นหัว ต้นมัน เม็ดหล่นเต็มอยู่นี่ เฮ้ย จะย่างก็ต้องค่อยค่อย อื้อ หนอน ตัวใหญ่คักพู้นน่ะ โอ้ยตายตีลังกาไว้บัดนึง หนอนตีลังกา มันก็สิตื่นเราเนาะ บักเขือเทศก็เก็บบางส่วนแล้วเนาะจ้ะ บ่แดงดอก เก็บไปวางไว้ เดี๋ยวเขาก็แดงเอง อยากกินก็จั่งออกมาเอา นี่ นี่พี่น้อง ยอดงามงาม บ่ค่อยมีใบแก่เลยจ้ะ บ่ค่อยมียอดแก่เนาะ มีแต่ยอดอ่อนอ่อน อืม ต้นเซเลอรี่แถวนี้หล่นหลายขนาด กวางตุ้งฮ่องเต้ โอ้ ผักกาดซอมดอก เว้าผิด เบิ่ง ขึ้นส่ำนี้เลยพี่น้องเอ๋ย อันนี้ก็ผักไอ้กวางตุ้งฮ่องเต้บ่ หัวป้อมๆ บ่งามเลย ส่วนนั้นก็จะเป็นต้นกระเทียมหอม ที่หัวเขาขาด แล้วมันขึ้นมาใหม่เนาะ ทางนี้จะเป็นต้นกระหล่ำปมนะจ๊ะ พูดนะพี่น้องหนอนหันหนอน หนอนตัวเขียวๆนี่แหละ ยามมื้อเช้าเขาสวนเราจะเห็นเขาเพราะว่า เขาสิขึ้นมาอยู่ข้างเทิง ต้นสีม่วง กำลังงามพูดนะ ผักชีลาวก็กำลังงามค่ะ บ่ทันได้มาเก็บไปกินอยู่ เข้าสวนยามมื้อเช้า กระเทียมก็ขึ้นแล้วเด้อจ้ะเนาะมา บ่ได้เข้าสวนหลายมื้อบักเขือเทศข่อยพี่น้องเอ๋ยคือมาโดดหัวโดดห่วงโดดห้าวจั่งซี้ เบิ่งแหน่ หลุดลงเบิด นี่บ่ไหวแล้วมื้อนี้ต้องได้เข้าสวนพี่น้องเอ๋ย มาเก็บ บักเขือเทศ นะ อากาศลวกอากาศเผา อากาศหนาว ช้ำเบิด เก็บไปใส่ตำ หัวผักดีกว่า อันนี้บักเขือเทศบ้านเฮาเนาะเบิ่งยังอยู่ได้อยู่ โอ้ย เสียดายผัก ยังเหลือหลายพอได้กินอยู่บักเขือเทศกะตะไคร้ก็ยังบ่ทันได้มาขุด ส่วนหัวอันนี้ก็พูนพี่น้องเอ๋ย กำลังขึ้น ไปแกงจืดนี่หวานหวาน ไปตำก็แซ่บ มันจะเป็นแรดิช ใหญ่เนาะ หรือว่าต้นไอ้ อิหยังเกาะบ้านเฮาเอิ้น แบบหัวกลมแหม หัวไชเท้าเออโอ๊ยคิดตั้งโดน ไม่ หัวนี่ใหญ่สุดนี่ หัวแบนๆไชเท้าแบบหัวกลมๆเนาะจ้ะ นี่ก็จะเป็นกระเทียมจักสิได้หลายปานใดเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นชื้นๆเนาะ เพราะเคยปลูกไอ้กระเทียมแล้วมันเปื่อยอันนี้จะเป็นต้นกระเทียมหอม จักสิได้ผลผลิตส่ำใดพี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าติดตามกันเด้อจ้ะเด้อ นี่เดี๋ยวถ้าน้ำแข็งลงก็สิได้กินแล้วพี่น้อง มันความกรอบ อืม เป็นตะหวานแซ่บ อันนี้ก็ราชินีของผักใบเขียว สารอาหารวิตามิน เพียบ นี่จะได้มาเอาทิ้ง เดี๋ยวมันสิ เหลืองแล้วแล้วมันจะเป็นโรค เนาะพี่น้องเด็ดทิ้งก่อน เดี๋ยวสิได้มาเก็บส่วนอีกรอบ ส่วนต้นกระเทียมนะจ๊ะ นี่จักสิขึ้นบ่ขึ้นขึ้นอยู่ดอกยังแข็งแข็ง นี่อันใดที่มันขึ้นแล้วก็สิเป็นแบบนี้ กระเทียมงอกแล้ว งอกแล้วงอกแล้วจ้า คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องพามาชมสวนเหมือนเดิม พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแหน่ค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง รักษาสุขภาพเด้อจ้าเด้อ หนาวแล้ว ปลอดภัยจากโรค จากภัยเนาะ ดูแลรักษาเจ้าของ อยู่ดีมีแฮงค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ